อ่ะก็เป็นแบบนี้นะครับ ทำเป็นขาตั้งขึ้น หอมมากนะครับ ตรงนั้นด้วยนะครับ เป็นสระหน้าบ้านนะครับผม เป็นสระหน้าบ้าน จริงๆหน้าบ้านอยู่ห่างจากแม่น้ำโขง ไอ้ตรงสระเนี้ยประมาณ ประมาณ อ่า ยี่สิบเมตรนะครับผม ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่ามันลมแรงนะครับ น้ำโขงไม่ได้ลงไปนะครับ เอาถ่ายแค่บรรยากาศรูปภาพมาให้ดูนะครับ เราก็มาทำในสระบัวของเรานะครับ นะครับ จะจุดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะจุดอีกทีนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วง วัน ออกพรรษาอยู่นะครับ มีกลิ่นหอมคละคลุ้งไปหมดเลยนะครับเพื่อน นะครับ นี่ครับ กะลามะพร้าวที่เราใส่ น้ำมันมะพร้าวหยดลงไปนะครับ แล้วเราก็ เอาฝ้ายจุ่มลงไปแล้วก็จุดนะครับ มันก็เป็นเทียนนะครับ เหมือนตะเกียงนั่นแหละครับ แต่เป็นตะเกียงน้ำมันมะพร้าวนะครับ ครับ ก็ไม่ดับนะครับ มีลมก็ไม่ดับ เพราะว่ากะลามะพร้าวก็มีขอบสูงขึ้นมานะครับ บรรยากาศเพื่อนๆเอามาให้เพื่อนดูนะครับ จริงๆวันออกพรรษาแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือวันลอยกระทง อันนั้นก็ เป็นประเพณีของ ที่มาจากทางพราหมณ์ฮินดูนะครับ แต่เราก็มา ใช้ในพุทธศาสนาเราได้เหมือนกันนะครับผม เป็นการบูชา รอยพุทธบาทบูชาพระ แม่น้ำคงคานะครับ ก็ถือว่าการลอยประทีป นะครับ ก็ใช้ได้สองวันนะครับ อย่างที่ตัวจังหวัดนครพนมตอนนี้ก็ มีประเพณีไหลเรือไฟ ก็ความหมายเดียวกันนะครับ เหมือนกันนะอันเดียวกันนะครับ เพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ ทำอีกนะครับ ทำอีก แมวน้อยก็มาด้วย ผมเดินไปตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่บูทนะครับ ตอนเนี้ย มันจะเป็นขี้โคลนหน่อยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ อ่า วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ